นั่นแหละครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาขยี้ให้เห็นชัดๆครับว่าคำว่าความฝันเนี่ยนะมันสำคัญขนาดนั้นเลยนะครับผมเอาล่ะผมว่าถ้าใครนะครับได้ยินคำว่าความฝันแบบลอยๆเนี่ย มันมีความเป็นไปได้สูงมากครับว่ามันดูเป็นเรื่องที่จับต้องไม่ได้ดูเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเหตุเป็นผลเอาซะเลยครับดูเป็นเรื่องที่แบบ ฟุ้งอ่ะมันจะเป็นจริงได้อย่างไรนะครับไม่ต้องห่วงครับเพราะหลังจากนี้เราจะเห็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับที่มัน back up หรือสถิติหรืองานวิจัยที่มันมา support เพื่อรองรับครับว่าการตั้งเป้าหมายหรือการมีความฝันเนี่ยนะครับจริงๆเป็นเรื่องที่ make sense มากๆเลยงั้นตั้งใจฟังต่อไปเรื่อยๆจนจบนะครับโอเคไหมฮะ เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเหมือนที่ผมบอกไปนะครับวันนั้นนะครับที่ผมได้มีโอกาสเจอคนเกาหลีนะครับผมในช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมโชคดีอย่างที่ผมบอกว่าผมได้มีโอกาสไป hang out หรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่กับคนที่เขาประสบความสำเร็จในระดับสูงมากๆนะครับผมได้เจอผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะครับที่เกาหลีวันนั้นผมไปอยู่ที่บ้านพักเมืองแดจอนนะครับผมเป็นเพนท์เฮาส์ที่ด้านหลังบ้านเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นภูเขากว้างๆนะครับแล้วก็จำได้เลยว่าโซนที่เขาเรียกว่า balcony อ่ะหรือว่าระเบียงเนี่ยคือแค่ระเบียงเขาอ่ะจะใหญ่กว่าคอนโดห้องโอมที่โอมอยู่แล้วอ่ะนะครับ สวยมากอากาศดีมากแล้วบรรยากาศดีมากครับ ผมก็ชอบไปถามเขาครับว่า อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของคุณหรอนะครับ ผมยังจำได้อยู่เลยนะครับแล้วก็ ผู้หญิงท่านนี้นะครับเขาก็บอกโอมว่า เราอ่ะข้อหนึ่งเลยนะโอมข้อหนึ่งเลยนะ คือโอมต้องมีความฝันโอมแบบเฮ้ยประโยคนี้มาอีกแล้วเหรอความฝันนึกออกปะเขาบอกว่าโอมมันต้องเป็นความฝันน่ะ ที่ไม่ได้มาจากปาก แต่เป็นความฝันที่มาจาก ใจ อู้หูลึกเหลือเกินลึกเหลือเกินนะครับปี3เป็นไงฮะไม่เข้าใจหรอกนะครับแต่เราก็เก็บประโยคนั้นมานั่งครุ่นคิดครับจนวันนี้ผมเข้าใจเรื่อยๆนะครับลึกซึ้งมากขึ้นเกี่ยวเรื่องของจิตวิทยาสื่อประสาทนะครับเข้าใจเรื่อง conscious unconscious ใช่ไหมจิตสำนึกจิตใต้สำนึกเนี่ยโอ้โหผมนี่เข้าใจถึงแก่นเลยว่าอ๋อ ทำไมพี่ๆเหล่านั้นนะครับผู้ใหญ่ตรงนั้นเนี่ยนะครับท่านถึงบอกมาหรือสอนมาว่าความฝันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะอะไรล่ะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแต่ก่อนอื่นครับ ผมอยากให้คุณรู้ก่อนครับว่าคนบนโลกใบนี้ที่เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทำไมเขาพูด keyword แบบนี้กันเยอะจังเลยคุณต้องเอะใจนะว่าไอ้คนระดับโลกเนี่ย มันเอาอะไรมันเป็น วิธีคิดของเขาเพราะถ้าเราคิดได้แบบเขาเราก็ทำได้แบบเขาคุณว่าจริงไม่จริงครับปัญหาที่เรายังไม่ได้ผลลัพธ์ในแบบที่คนสำเร็จเขาได้ ก็เพราะว่าระบบความคิดหรือระบบความเชื่อของเรายังไม่เหมือนเขาแค่นั้นเองครับ ดังนั้นนะครับผมว่าคนนี้คือคนแรกที่คุณน่าจะต้องรู้จักกันอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับเขาบอกว่า imagination is more important than knowledge นะครับ จินตนาการเนี่ยสำคัญมากกว่าความรู้โอ้โห ประโยคนี้ได้ยินกันบ่อยนะครับผมว่าใครๆก็เคยได้ยินประโยคนี้กัน แต่จะมีสักกี่คนครับที่มานั่งวิเคราะห์กันจริงๆจังๆหน่อยนะว่าทำไมจินตนาการถึงสำคัญกว่าความรู้ ผมอยากให้ทุกคนลองเฟรมวิธีคิดมาตรงนี้นะครับแล้วลองตอบผมมาในแชทนี้หน่อยนะครับผมให้เวลา1นาทีในการพิมพ์นะครับว่า ทำไมล่ะคุณถึงคิดว่าไอน์สไตน์คิดว่า imagination หรือจินตนาการเนี่ยสำคัญกว่าความรู้ ลองพิมพ์ลงมาในนี้หน่อยนะครับให้เวลา1นาทีนะครับเริ่มครับ เยี่ยมครับ และไม่ว่าคำตอบของคุณคืออะไรนะครับผมยินดีด้วยครับไม่มีผิดไม่มีถูกโอเคไหมครับลองมานั่งถกกันดู สิ่งสำคัญครับที่ ผมมองจากตรงนี้ออกมานะครับแล้วผมรู้สึกว่า อาจจะเป็นมุมที่ถูกหรือผิดนะครับแต่มันคือการที่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้ความรู้หรือองค์ความรู้ที่คุณมีครับมาตัดสินความเป็นไปได้ของโลกใบนี้ คุณกำลังเอาขอบเขตข้อจำกัดที่คุณเรียนรู้มาคุณอาจจะมีอายุเท่าไหร่สมมติ30ปี40ปี50ปีใช่ไหมครับคุณกำลังเอาองค์ความรู้แค่50ปีอะมาตัดสินทั้งชีวิตหรือโลกใบนี้แล้วว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนอะ แต่อย่าลืมสิครับว่าโลกนี้อยู่มา 4,500 ล้านปี เราอะ50ปีอยู่แค่นี้นะครับ100ปีเลยก็ยังอยู่เป็นแบบแค่ปลายฝุ่นอะ ดังนั้นถ้าคุณนึกถึงภาพเส้นตรงยาวๆนะครับ เรานี่เหมือนหัวเข็มหมุดตึง นิดเดียวอะดังนั้นเราจะเอาองค์ความรู้เล็กๆของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์อะไรที่เราเก็บมาได้หลายพันปีนะครับประวัติศาสตร์ที่เราแกะมาได้อะ อาจจะมีหลายล้านปีนะครับในเรื่องบางเรื่องแต่อย่าลืมสิโลกมันขนาดนี้นะครับยังมีดาวมีจักรวาลมี universe มากมายที่วิทยาศาสตร์มันไปไม่ถึงดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ knowledge นะครับหรือองค์ความรู้ที่มีมาปักหมุดไว้หรือมองความเป็นไปได้เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถวิ่งได้แค่อยู่ในกรอบเดิมๆของเราครับ ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณมีองค์ความรู้ว่าชีวิตฉันไม่ต้องรวยมากหรอกก็โตมาในครอบครัวที่ไม่ได้รวยเลยแล้วพ่อแม่ก็ไม่เห็นรวยก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วก็จริงๆก็ไม่ต้องประสบความสำเร็จไปมากกว่านี้ก็ได้นี่ก็อยู่เท่าเดิมก็ได้นี่ มันก็คือ knowledge เดิมของเรามันก็คือองค์ความรู้เดิมของเรานะครับดังนั้นถ้าคุณลิมิตตัวเองด้วยองค์ความรู้นะครับคุณก็จะติดอยู่ในกรอบเดิม แล้วมันจะเป็นกรอบที่แน่นมากเลยนะผมบอกก่อน เป็นกรอบที่เสมือนว่า มันเป็นความจริงจนมันแบบไม่สามารถปล่อยวางได้ นะครับดังนั้นการวางความรู้ลง แล้วลองใช้จินตนาการมากขึ้น อาจจะเปิดพื้นที่ใหม่ๆให้ชีวิตของคุณได้นะครับดังนั้นใครก็แล้วแต่นะครับที่ตอนนี้กำลังมองว่าเอ้ยคุณโอมคุณไม่เข้าใจผมหรอกตอนนี้ condition ของผมเป็นแบบนี้นะ ครอบครัวผมเป็นแบบนี้นะการเงินผมเป็นแบบนี้คุณไม่เข้าใจผมหรอก ก็ตอบตามตรงก็ถูกต้องครับผมไม่เข้าใจคุณหรอกผมไม่ได้เป็นคุณนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับคุณคือลองปล่อยวางทุกอย่างที่คุณกำลังคิดอยู่ ว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งนี้เพราะขอบเขตหรือข้อจำกัดที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันมีเรื่องนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นลองวางมันไปก่อนได้ไหม นะครับ สัญญาตัวเองได้ไหมว่าวางมันไปก่อนแล้วหลังจากนี้เราจะลองใช้ imagination กันเพราะอย่างที่บอกครับ จินตนาการมันไร้ขอบเขต และพอมันไร้ขอบเขตปุ๊บความเป็นไปได้ใหม่ๆมันเลยเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่วางมันความเป็นไปได้เดิมๆก็จะยังติดอยู่ในเนี้ย ชีวิตคุณก็จะเหมือนเดิมคุณไม่กล้าคิดแบบ ไม่กล้าคิดต่างไม่กล้าคิดใหญ่อะว่าง่ายนะครับดังนั้นถ้าหากว่าเราวางความรู้เราได้ก่อน คุณจะเริ่มกล้าฝันใหญ่ได้ โอเคไหมครับ ใครสัญญากับโอมบ้างนะครับจับมือนะฮะแล้วก็พิมพ์มาเลยว่าสัญญาว่าจะวาง นะครับ ถ้าใครเรียนอยู่นะครับผมอยากให้เรามี engage กันนะครับพิมพ์มาเลยครับว่าสัญญาว่าจะ วางองค์ความรู้นั้นครับ เอาล่ะนะครับอีกคนหนึ่งที่ผมชอบมากๆคือมาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับเขาเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของสิทธิเสรีภาพนะครับของชน เขาเรียกว่าอะไรครับคนที่อเมริกานะครับผมที่มีเรื่องของชนชั้นการเหยียดชนชั้นเรื่องของสีผิวนะครับผมซึ่งเป็นคนหนึ่งคนที่ทรงพลังมากๆและประโยคที่เป็นประโยค เด็ดวลีเด็ดของเขาเลยนะครับคือคำว่า I have a dream นะครับคือผมมีความฝันฝันที่เขาว่าเนี่ยครับก็คือการทำทุกอย่างให้เกิดสิทธิเสรีภาพที่มันชัดเจนซึ่งบุคคลคนนี้นะครับเป็นคนที่เปลี่ยน นะครับเรียกว่าเปลี่ยนเลยนะครับประเทศอเมริกาไปได้นะครับด้วยจินตนาการ เห็นไหมครับว่าจินตนาการแค่นำมาก่อนเนี่ยนะครับหลายๆอย่างเดี๋ยวมันจะตามมาเองนะครับ หรือแม้แต่ Walt Disney ครับใครชอบ Walt Disney บ้างนะครับที่ทำการ์ตูน Mickey Mouse ใช่ไหมครับ Disneyland ใช่ไหมครับเขาก็บอกว่า all dreams can come true if we have courage to pursue them นะครับถ้าเรามีความกล้าในการไล่ล่าความฝันนั้นนะครับยังไงยังไงทุกฝันก็สามารถเป็นจริงได้ ดังนั้นครับ สิ่งต่อมาที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้คุณเนี่ยได้ความฝันของคุณทุกอย่างมาก็คือความ กล้านั่นเอง นะครับดังนั้นนอกจากคุณมีฝันที่คุณกล้าใช้จินตนาการแบบสุดๆแล้วคุณก็ต้องมีความกล้าด้วยถ้าคุณมีฝันคุณมีความกล้าผมยินดีด้วยครับผมว่าคุณก็จะเข้าใกล้ความเป็นจริงได้มากขึ้นแล้ว ทีนี้ครับผมอยากจะมาบอกทุกท่านว่าเอ๊ะแล้วทำไมอยู่ดีๆฝันเนี่ยนะมันจะเกิดเป็นความเป็นจริงได้มันไม่ make sense อะครับคุณโอมมันเป็นเรื่องที่แบบดูแบบ จับต้องไม่ได้อะมันฟุ้งมากเลยเอาล่ะผมจะบอกแบบเป็นเหตุเป็นผลเป็นขั้นเป็นตอนให้นะครับว่ากระบวนการกว่าความฝันจะมาเป็นความเป็นจริงได้มันไม่ใช่คิดแล้วได้เลยนะครับผมไม่ได้มา ทำคลาสที่จะบอกว่าอ่ะพรุ่งนี้คุณดูคลาสจบชีวิตคุณจะได้ดั่งฝันเลยไม่ใช่นะครับมันมีกระบวนการมันต้องมีการลงมือทำที่หนักหน่วงนะครับแล้วคุณเองก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบความฝันนั้นของคุณนะครับงั้นถ้าคุณเรียนจบไปแต่คุณไม่มีการลงมือทำอะไรเลย คุณก็จะได้เจอทิศทางแต่คุณก็จะไม่ได้เติบโต นะครับ ดังนั้นผมขอบอกเรื่องนี้ก่อนครับ คุณว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมระหว่าง ความฝัน เท่ากับ ความเป็นจริง ใครคิดว่าเห็นด้วยพิมพ์มาเห็นด้วยใครคิดว่าไม่เห็นด้วยพิมพ์มาหน่อยครับว่าไม่เห็นด้วย นะครับและถ้าพิมพ์มาว่าเห็นด้วยบอกหน่อยว่าเห็นด้วยเพราะอะไร และถ้าไม่เห็นด้วยก็บอกเลยครับว่า เพราะอะไร ทำไมรู้สึกว่าความฝันไม่เท่าความจริง อ่ะลองแชร์กันนิดนึงนะครับผมให้เวลา2นาทีนะครับในการพิมพ์ตรงนี้ เริ่มครับ เอาละครับไม่ว่าคุณคิดว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับผมจะมาพิสูจน์ให้คุณดูว่า มันมีทั้งจริงและไม่จริงครับแต่ถ้าคุณสามารถโฟลว์ไปในทิศทางที่มันถูกต้องได้มันจะเป็นจริงได้ครับมาเริ่มต้นด้วยเรื่องแรกก่อนเลยครับความฝันจะก่อให้เกิดแรงจูงใจคุณเห็นด้วยกับเรื่องนี้ไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีความฝันหรือมีเป้าหมายนะครับมันจะมี motivation หรือแรงจูงใจอะไรบางอย่างครับที่ผลักดันให้คุณอยากจะได้สิ่งนั้นมาเอาละครับดังนั้นครับถ้าหากว่าคุณมีความฝันแล้วมันสร้างเป็นแรงจูงใจได้อะไรจะเกิดขึ้นครับ แรงจูงใจนะครับมันก็คือสภาวะอารมณ์แบบหนึ่งคุณว่าจริงไม่จริง งั้นความฝัน เปลี่ยนเป็น motivation แรงจูงใจ และแรงจูงใจนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นสภาวะอารมณ์ครับงั้นแรงจูงใจที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นฮึดหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือสภาวะอารมณ์ อารมณ์ที่ว่าอาจจะเป็นอารมณ์อะไรตื่นเต้น รู้สึกภูมิใจรู้สึกสนุกรู้สึก เร้าใจรู้สึกว่า ท้าทายรู้สึกว่าได้พิสูจน์ตัวเอง อาจจะเป็นเป้าที่ตั้งแล้วรู้สึกถึงความรักอาจจะเป็นเป้าที่ตั้งแล้วรู้สึกถึงความมั่นคงอาจจะเป็นเป้าที่ตั้งแล้วรู้สึกถึงการเป็นที่ยอมรับอาจจะเป็นเป้าที่ตั้งเสร็จปุ๊บได้ความรู้สึกว่าฉันเป็นคนพิเศษหรืออาจจะตั้งเป้าเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าได้ความรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่าได้ช่วยเหลือผู้คน เป้าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณตั้งเปลี่ยนเป็นแรงจูงใจแรงจูงใจเปลี่ยนเป็นสภาวะอารมณ์อันนี้คุณเห็นด้วยว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมครับ ยังไงมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับมันเป็นแฟกต์นะครับและแน่นอนครับใน NLP นะครับหรือ Neural Linguistic Programming เนี่ยนะครับ emotion หรืออารมณ์เราเรียกว่า state ก็ได้หรือสภาวะอารมณ์คุณรู้หรือไม่ครับว่าอารมณ์หรือสภาวะอารมณ์ของเราเนี่ยนะครับ emotion นะครับผมพูดเรื่องนี้ในหลายๆคลิปมากเลยนะว่า emotion มันคือ energy หรือพลังงานที่เกิดใน motion หรือการเคลื่อนไหวงั้น emotion คือพลังงานที่มันเคลื่อนไหวอยู่ในตัวครับ เวลาเรามีอารมณ์นึกภาพเรามีอารมณ์สุข มันจะเย็นๆอุ่นๆตรงไหนไหมมันจะเย็นๆมันจะซ่าๆยังไงในตัวนั่น คืออารมณ์ที่เกิดขึ้นในตัวเราครับ และอารมณ์ที่เกิดขึ้นในตัวเราทุกท่าน มันจะผลักดัน ให้เรามีพฤติกรรมอะไรบางอย่าง หรือเราเรียกสิ่งนั้นว่า action ก็ได้ หรือการลงมือทำครับ สมมติคุณเขินคุณทำไงครับ อยู่ดีๆคุณเขินอ่ะ คุณต้องมานั่งสั่งตัวเองไหมว่าแบบโอ๊ยม้วนผม เขินจังมีไหม คุณไม่ต้องสั่งตัวเองครับ ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบกลไกอัตโนมัติตามธรรมชาติ โอ้โห มีไหมครับ คุณรู้สึกว่าเฮ้ย คุณแบบว่า หงุดหงิดมากๆเลยแล้วคุณต้องขมวดคิ้ว คุณต้องบังคับตัวเองขมวดคิ้วไหมไม่ต้อง หรือคุณแบบหัวร้อนจัดๆอยากจะด่าใครโอ้โหทุกอย่างเป็นกลไกแบบ อย่าง automatic อะ ปุ๊บด่ากลับได้เลยสวนกลับได้เลย นะครับหรือเศร้าแล้วอยู่ดีร้องไห้ ใช่ไหมครับหรือสนุกจัดแล้วคุณก็กระโดดย่ำขาอยู่กับที่แล้วคุณก็ยิ้มละ ตัวคุณตื่นเต้นละ หรือคุณกังวลแล้วคุณมือสั่นก่อนขึ้นพูดเวทีเห็นไหมครับอารมณ์จะเชื่อมโยงกับ action หรือการลงมือทำเสมอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์กับ action นะครับสอดคล้องกันสิ่งที่ตามมาต่อเลยนะ ถ้า อารมณ์นั้นเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีมันก็จะสร้างพฤติกรรมที่ไม่ได้ตอบโจทย์ จริงไหม เช่นถ้าคุณโกรธคุณหงุดหงิดคุณอาจจะด่าคนอื่นคุณอาจจะทำร้ายร่างกายคนอื่นก็เป็นไปได้ คุณเศร้าคุณอาจจะเก็บตัวคุณอาจจะร้องไห้ก็เป็นไปได้ แต่ถ้าคุณตื่นเต้น คุณดีใจคุณรู้สึกเติมเต็มคุณรู้สึกอิ่มเอมกับความสำเร็จที่กำลังจะได้ พฤติกรรมคุณเป็นไงครับ คุณก็สามารถ take action ได้แบบอึดมาก คุณก็จะทำอย่างสนุกสนานคุณจะทำด้วยความใส่ใจหรือเราเรียกสิ่งนั้นว่า passion แล้วคุณเริ่มเห็นหรือยังครับว่าไอ้แค่ความฝัน เปลี่ยนเป็น motivation เปลี่ยนเป็น emotion และก็เปลี่ยนเป็น action ความฝันเปลี่ยนเป็นแรงจูงใจเปลี่ยนเป็นอารมณ์แล้วก็เปลี่ยนเป็นการลงมือทำครับ ดังนั้นไอ้คำว่าความฝันจริงๆที่เราพูดกันว่าโอ้ฝันเนี่ย มันเป็นเรื่องลมๆแรงๆไม่ใช่ ถ้าฝันผิดต่างหาก ถ้าฝันผิดก็จะไม่เกิดแรงจูงใจครับเพราะมันเป็นฝันลมๆแรงๆแต่ถ้าคุณฝันถูกมันก็จะเกิดแรงจูงใจไงและแรงจูงใจตรงนั้นครับจะส่งผลมาที่อารมณ์อารมณ์ส่งผลมาที่พฤติกรรม เห็นไหมครับว่าจริงๆนี่คือจิตวิทยาชัดๆเห็นกันคาตาครับว่าแรงจูงใจส่งผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจริงมากๆและถ้าคุณมีความฝันแรงจูงใจก็เกิดขึ้นไง และข้อดีของความฝันมันคืออะไรรู้เปล่า ฟังดีๆนะทุกท่าน คุณ ไม่ต้องรอแรงจูงใจจากภายนอกเลย โอ้เคล็ดลับมันอยู่ตรงนี้ คุณสร้างแรงจูงใจจากภายในตัวเองได้คุณขับเคลื่อน เขาเรียกอะไรพลังในตัวได้อะ มันก็ขับเคลื่อน action ในตัวเองได้ไง ดังนั้นคนที่ไม่มีฝันนะจะเหมือนดาวครับเป็นดาวที่ดับอะ ใช่ไหม ดาวที่ไม่มีแสงสว่าง นะครับ ในขณะที่คนบางคนที่มีความฝันจะเหมือนดาวที่ส่องสว่างได้ด้วยตัวมันเองไม่ต้องรอให้แสงพระอาทิตย์หรือแสงพระจันทร์มาสะท้อนตกส่องไม่ต้อง พึ่งตัวเองได้เลย คุณอยากเป็นดาวแบบไหนล่ะ ถ้าคุณอยากเป็นดาวที่เจิดจรัส คุณต้องมีไฟในตัวคุณเองคุณต้องมีฝันในตัวคุณเองคุณต้องมีแรงจูงใจในตัวคุณเอง แต่ถ้าคุณไม่มีฝันไม่มีไฟไม่มีแรงจูงใจคุณจะเป็นดาวที่ดับ รอให้พระอาทิตย์มาเบิร์นส่องแสงให้แล้วค่อยสว่างรอให้แสงสะท้อนจากพระจันทร์ตกลงมาค่อยสว่าง ถ้าอย่างนั้นนะครับคุณก็จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้ทำตามความฝันตัวเองขอโทษนะครับ อาจจะต้องใช้ชีวิตทำความฝันคนอื่นด้วยซ้ำเพราะลืมความฝันตัวเองไป และนี่คือสิ่งที่น่ากลัวมากๆนะครับสำหรับหลายๆคนที่ลืมความฝันตัวเองไป ผมอยากให้กลับมาจุดไฟตัวเองหาฝันนะครับแล้วก็ปลุกไฟในตัวคุณเติมแรงจูงใจเปลี่ยนให้เป็นสภาวะอารมณ์ที่ดีอารมณ์ดีปุ๊บพฤติกรรมดีคุณคิดว่าถ้าพฤติกรรมดีอะไรจะเกิดขึ้นตามมาบอกผมได้ไหมครับ ชัดเลย ก็ผลลัพธ์ที่ดีไง ดังนั้นผลลัพธ์ที่ดี ก็คือความจริงไหมครับ มันคือความจริงบนโลกใบนี้ถ้าคุณสร้างพฤติกรรมบางอย่างแล้วก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี เกิดเป็น reality ไหมครับเกิดเป็นโลกของความเป็นจริงไหมครับเกิดเป็นความเป็นจริงแล้วดังนั้นนะครับการที่คุณจะเปลี่ยนความฝันเป็นโลกแห่งความเป็นจริง เป็นไปได้ครับแค่คุณต้องฝันให้เป็นที่เกิดแรงจูงใจแล้วต้องเป็นฝันที่ฝันแล้วอ่ะให้สภาวะอารมณ์ที่ดีเพราะสภาวะอารมณ์ที่ดีก็จะขับเคลื่อนตัวเราให้ทำงานที่ดีลงมือทำมีพฤติกรรมที่ดีการลงมือทำที่ดีมีพฤติกรรมที่ดีมีวิธีคิดที่ดีเจอปัญหาแล้วยังแก้และยังเดินหน้าต่อได้ก็จะสร้างผลลัพธ์ที่ดีแล้วพอเรามีผลลัพธ์ที่ดีก็เกิดเป็นโลกของความเป็นจริงหรือชีวิตจริงของเราที่ดีไง เอาล่ะครับฟังถึงตรงนี้เริ่มเป็นเหตุเป็นผลสำหรับคุณหรือยังครับว่าการทำความฝันที่ดีเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตได้จริงๆเข้าใจผมไหมครับ เนี่ยนะครับผมตื่นเต้นมากครับที่จะบอกว่าความฝันเหล่านี้มันสามารถเป็นจริงได้ถ้าคุณรู้ ว่า คุณตั้งฝันเป็น ทุกอย่างเป็นจริงได้หมด ตั้งให้เป็นพอตั้งให้มันถูกต้องพอตั้งให้มันเร้าใจพอคุณจะรู้เลยครับว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเริ่มปั่นโมเมนตัมมา โอเคไหมครับงั้นตรงนี้ผมถือว่าผมเคลียร์วิธีคิดก่อนเนาะว่าความฝันไม่ใช่เรื่องลมๆแล้งๆแต่ความฝันเนี่ยแหละคือเรื่องจริง และคนสำเร็จบนโลกมากมายครับได้กล่าวกันมาแล้วชัดเจนว่าความฝันคือหนึ่งองค์ประกอบที่คนสำเร็จเขามีกัน และถ้าคุณอยากใช้ชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จตามเป้าที่คุณอยากได้ตามฝันหรือตามชีวิตในอุดมคติที่คุณอยากได้แล้วก็คุณต้องเข้าใจชัดเจนแล้วนะครับว่าความฝันเนี่ยแหละ ของจริง ถ้าพร้อมนะครับเดี๋ยวเราไปดูบทเรียนถัดไปกันครับตามผมมาเลยครับสวัสดีครับ